ตำรวจสอบสวนกลาง CIB ร่วมสบส รวบหนุ่มรับฝังมุก ฉีดขยายขนาดเจ้าโลกทำติดเชื้อรุนแรง กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางโดยพลตำรวจโทจิรภพภูริเดช ผบชก.เจ้าหน้าที่ตำรวจบกปปลาคควายบใบไม้ โดยการสั่งการของพลตำรวจตรีวิทยาศรีประเสริฐภาพผบกปปลาคควายบใบไม้ ร่วมจับกุมนายกิตติกร สงวนนามสกุล อายุ 36 ปีดำเนินคดีในความผิดฐานประกอบกิจการสถานพยาบาลโดยไม่ได้รับอนุญาต ดำเนินกิจการสถานพยาบาลโดยไม่ได้รับอนุญาต ประกอบวิชาชีพเวชกรรมโดยไม่ได้ขึ้นทะเบียนและรับอนุญาตตรวจยึดของกลาง 22 รายการ สืบเนื่องจากเจ้าหน้าที่ตำรวจกก4บกปปลาคควายบใบไม้ ได้รับเรื่องร้องเรียนจากประชาชนให้ทำการสืบสวนกรณีมีบุคคลเปิดให้บริการผ่าตัดฝังมุกเสริมซิลิโคนและฉีดฟิลเลอร์อวัยวะเพศชายผ่านเฟซบุ๊กโดยเปิดรับฝังมุกซิลิโคนและฉีดฟิลเลอร์ให้ประชาชนทั่วไป โดยมีผู้รับการฉีดซิลิโคนเพิ่มขนาดอวัยวะเพศจนเกิดการอักเสบและติดเชื้อรุนแรงแม้หลังจากรับการรักษาอาการอักเสบแล้วยังมีอาการเจ็บปวดทรมานอวัยวะเพศอวัยวะเพศไม่แข็งตัวและไม่สามารถใช้งานหรือมีเพศสัมพันธ์ได้ทำให้ประสบปัญหาในการใช้ชีวิตประจำวันอย่างต่อเนื่อง เจ้าหน้าที่ตำรวจจึงทำการสืบสวนจนทราบถึงตัวผู้กระทำผิดโดยพบว่ามีการนัดหมายเพื่อทำการฉีดเพิ่มขนาดอวัยวะเพศชายและฝังมุกโดยใช้บ้านพักเป็นสถานที่ในการนัดหมายจริง ต่อมาเจ้าหน้าที่ตำรวจกก4บกปปลาควายบใบไม้รวมกับกรมสนับสนุนบริการสุขภาพสบส.ตรวจสอบบ้าน2ชั้นในพื้นที่ตางไม้โทมันหนูไม้ทวงยอยักษ์อำเภอกระทุ่มแบนจังหวัดสมุทรสาครพบนายกิติกร สงวนนามสกุล อายุ 36 ปีกำลังให้บริการลูกค้าที่นัดหมายฉีดเพิ่มขนาดอวัยวะเพศชายโดยรับว่าตนไม่ใช่บุคลากรทางการแพทย์และไม่มีใบประกอบวิชาชีพเวชกรรมแต่อย่างใด โดยบ้านหลังดังกล่าวดัดแปลงชั้น2ของบ้านเป็นสถานที่ทำการรับผ่าตัดหรือฉีดเพิ่มขนาดโดยไม่มีเตียงและเครื่องมือแพทย์ที่ถูกสุขอนามัยแต่อย่างใดพร้อมตรวจยึดของกลางเป็นยา เวชภัณฑ์ เครื่องมือแพทย์และอุปกรณ์ในการผ่าตัดรวม 22 รายการจึงร่วมกันจับกุมนายกิติกรส่งพนักงานสอบสวนกก4ดำเนินคดีในความผิดฐานประกอบกิจการสถานพยาบาลโดยไม่ได้รับอนุญาตดำเนินกิจการสถานพยาบาลโดยไม่ได้รับอนุญาต ประกอบวิชาชีพเวชกรรมโดยไม่ได้ขึ้นทะเบียนและรับอนุญาต โดยผู้ต้องหาให้การรับสารภาพตลอดข้อกล่าวหาและรับว่าตนไม่มีใบประกอบวิชาชีพเวชกรรมแต่อย่างใด ซึ่งเรียนจบการศึกษาระดับชั้นม.3 จากจังหวัดพังงาและได้เรียนวิชาฝังมุกและเริ่มทำครั้งแรกตอนอายุ 14 ปีและทำมาตลอดรวมๆแล้วประมาณ 20 ปี โดยมีลูกค้าประมาณเดือนละ 2-3 รายเป็นรายได้ครั้งละ 5,000 ถึง 20,000 บาท การกระทำของผู้ต้องหาดังกล่าวเป็นความผิดตาม 1. พรบสถานพยาบาลพุทธศักราช 2541 ฐานประกอบกิจการสถานพยาบาลโดยไม่ได้รับอนุญาตต้องระวางโทษจำคุกไม่เกิน 5 ปีหรือปรับไม่เกิน 100,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ 2. พรบสถานพยาบาลพุทธศักราช 2541 ฐานดำเนินกิจการสถานพยาบาลโดยไม่ได้รับอนุญาตต้องระวางโทษจำคุกไม่เกิน 5 ปีหรือปรับไม่เกิน 100,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ 3. พรบวิชาชีพเวชกรรมพุทธศักราช 2525 ฐานประกอบวิชาชีพเวชกรรมโดยไม่ได้ขึ้นทะเบียนและรับอนุญาตต้องระวางโทษจำคุกไม่เกิน 3 ปีหรือปรับไม่เกิน 30,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ